นี่เดียนจดจำชื่อนามสกุลและฉายาของคุณได้ครบถูกต้องเป๊ะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะเดียนอิจฉาค่ะเดียนอยากมีสะโพกทอร์นาโดบ้าง
อ๋อ สะโพกทอร์นาโดก็คือลีลาที่พลิ้วไหวอย่างรุนแรงอืม
นั่นน่ะสิช่วงนั้นเต้นได้สะเดาขนาดนี้ตอนนี้ยังมีแรงเขย่าไหมคะ
มีมีค่ะแต่อาจจะอาจจะไม่หนักเท่าเมื่อก่อนแล้วมั้งคะ
เวลา นั่นน่ะสิคะเวทีจะหักเอานะคะ
สงสารเวทีเนาะ
ขอโทษนะคะขอโทษจริงๆฉันไม่อยากจะถามหนูเลยนะมันดูเป็นสิ่งซึ่งดูไม่ดีไม่สุภาพเลยตั้งแต่อีตอนที่ร้องเขย่าเขย่านั่นนะคะกับตอนนี้น้ำหนักขึ้นมากี่กิโลคะ
<chuckles> เป็นสิบค่ะ
แต่มันก็โตตามฐานะเธอเธอจะคิดอะไรอะ
มันก็เป็นไปตามวัยค่ะเป็นไปตามวัย
เออและอย่างหนึ่งเธอมีเชื้อฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ฝรั่งที่ไหนเขาจะผอมเหมือนไม้จิ้มฟันมันไม่มีหรอกนะคะ <laughs> มันก็ยังเป็นคนอื่นนะคะอายุเท่าเธอป่านเนี่ยอุ้ย
แต่ขึ้นขึ้นลงลงน้ำขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะแล้วก็อ้วนง่ายแต่ก็ลงง่าย
หนูกินยาลดอะไรกับเขาหรือเปล่า
หนูเคยกินยาลดความอ้วนนี่ทำให้เป็นโยโย่จนเท่าทุกวันนี้
เอาเหรอ
ค่ะเคยเพราะฉะนั้นถ้ากินยาลดความอ้วนปุ๊บเนี่ยมันจะลงเองยากมากเพราะว่าระบบเผาผลาญข้างในมันพังทลายหมดเลยกินอะไรเข้าไปมันเก็บ มันเก็บอย่างเดียว
เหรอคะ
นานมากแล้วนะคะยังยังฟื้นฟูไม่ได้เลย
หนูกินยังไงหนูไปซื้อยาข้างถนนกินหรือว่าเป็นอะไรคะ
ที่ที่โรงพยาบาลค่ะ
โอ้ยโรงพยาบาลจัดให้หนูยังเป็นอย่างนี้อีกเหรอ
โรงพยาบาลครั้งนึงแล้วก็คลินิกสองสามครั้ง
ตอนกินครั้งแรกๆรู้สึกมันลงวูบรู้ถูกใจ
ลงเป็นสิบกิโลเลยค่ะอาจารย์ขา
ถูกใจเลยสิใช่ไหมคะแล้วหนูกินแล้วมันเป็นยังไงคะอาการวูบวาบมีไหมคะ
อื้อหือ แต่ละ ไม่มีเลยค่ะแต่ว่านอนไม่หลับค่ะแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากหมดฤทธิ์ยาปุ๊บโอ้โหปอบลงสิทีนี้กินทั้งวันกินไม่หยุดกินแบบ เหมือนพรุ่งนี้จะตายแล้วไม่มีชีวิตอยู่อีกแล้วต้องกินขนาดนั้นเลยค่ะ
เหรอคะ
แล้วทีนี้ร่างกายไม่ย่อยแล้วมันเก็บหมดเลยแล้วปกตินะเป็นคนที่เอ่อธาตุหนักด้วยไม่ค่อยระบาย
อุ้ย โอ้กินแล้วไม่ขี้เอาประทานโทษกินแล้วไม่เข้าห้องน้ำอ่ะกินแล้วไม่ขี้ก็เก็บเก็บขี้ไว้ตามตัวเลยขยายใหญ่เลยโอ้ตาย toxic ทั้งนั้นเลย
กินแล้วไม่ขี้ กินแล้วเก็บกินแล้วเก็บคงเสียดาย <laughs> เสียดายเสียดาย ใช่ค่ะ
เหรอคะอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าคะที่ทำให้หนูขาดความเชื่อมั่นตัวเองแล้วหนูก็เลยเป็นข่าวว่าหนูไม่ค่อยชอบออกสื่อ
หนูเชื่อมั่นนะ อ้วนแต่อ้วนแต่พลิ้วอะ
เรียนเข้าใจค่ะอ้วนแต่พริ้ว
ไม่ไม่น้ำเป็นคนเชื่อมั่นน้ำเป็นคนที่เอ่อน้ำจะไม่จะไม่ ดูถูกตัวเองอะค่ะ
น้ำแล้วน้ำทำไมไม่คิดที่จะไปเอ็กซ์ไซส์หรือ
น้ำเอ็กเอ็กซ์ไซส์แต่ว่ามันยังไม่ค่อยลง ยังไม่ค่อยลงแล้วก็อย่างที่น้ำบอกว่า
คนมันไม่ลงมันทำไงมันก็ไม่ลงอะเธอว่าป่ะ
ใช่ใช่ก็คือก็คือมันต้องใช้แต่สมมติคนทั่วไปใช้เวลาสามเดือนของน้ำไม่ต้องหกเดือน เพราะเคยกินยาลดความอ้วนใช่ไหมคะแล้วก็อย่างน้ำเนี่ยอาจจะด้วยที่ว่าชะล่าใจว่าเอ้ยฉันเป็นคนอ้วนง่ายลงง่ายก็เลยแบบไม่เป็นไรกินไปเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มลดสักสามเดือนทีนี้มันลงช้าละด้วยวัยที่มากขึ้น
ช่วงเวลาที่เธอกินยาลดความอ้วนเธอกินอยู่นานไหม
เป็นเป็นเดือนค่ะเดือน
หลายเดือนเลย
เดือนสองเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเองเหรอมันมีผลกับเธอมาตลอดชีวิตเลยเหรอ
มหาศาลมาก
อุยตายแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาใครที่กำลังจะคิดเนี่ยโปรดอยู่ในการดูแลของแพทย์เอ๊ะแต่เธอก็ให้หมอดูแลนะ
<chuckles> หมอดูแลค่ะ
ยังเป็นอย่างนี้อีกแสดงว่ายาลด
ใช่ คือหมอไม่ได้ดูแลเราตลอดเวลาไงคะอาจารย์ อืม
อย่างว่านะหมอก็คงแนะนำว่ากินยานี้แล้วต้องเอ็กซ์ไซส์เอ็กซ์ไซส์เสร็จแล้วหลังจากนี้เธอต้องควบคุมอาหารแต่เธอก็ตามใจปากเธอหรือเปล่า
แต่เธอต้องมีต้องมียาหยุดพอเรากินยาหยุดครบเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย ความอยากเนี่ยไม่รู้มันมาจากไหนเหมือนที่น้ำบอกอะค่ะมันอยู่ดีมันก็จะอยากอยากโดยไม่มีเหตุผลเลย อยากกินไปหมดทุกอย่างอยากอยากกินตลอดเวลา
กินทั้งวันเลย
ค่ะ
ตายคุณผู้ชมเจ้าค่ะเรามีภาพนะคะตอนที่น้องลูกน้ำกำลังเพรียวเรียวชะลูดนะคะกับตอนลูกน้ำที่บวมอึงอลึงชึงอะค่ะเรามีภาพนะอุ้ยน่าน่ะเห็นไหม
อืม
เออเฮ้ยมันก็ต่างกันเยอะนะลูกน้ำ
<chuckles> แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะมันอ้วนได้มันก็ผอมได้มันผอมได้มันก็อ้วนได้สะกดจิตตัวเองไว้เดี๋ยวมันอ้วนเดี๋ยวมันผอมเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนใช่
อันนี้ตอนซ้ายมือนี่ผอมใช่ไหมคะ อุ้ยตอนนั้นหนูสวยจังเลยอะ
ขอบคุณมากค่ะ
เซ็กซี่มากเลยดูถลกชายกระโปรงให้เห็นขาหน่อยๆแต่อีช่วง
<laughs> อันนั้นถ่ายแฟชั่นค่ะ
แต่รูปสีแดงนี่ก็คลุมอย่างกับกระสอบมาเลยนะคะ
<chuckles> ถังแก๊สรุ่นใหม่ค่ะอาจารย์
เออหาเอวไม่ได้เลยนะคะ
อืม
สัดส่วนสามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบแปดนะคะเท่ากันหมดเลยอายุต่างกันไหมคะตอนสองรูปนี้ค่ะ
สามสิบแปด เอ่อ รูป ทางขวาเนี่ยก่อนนะคะ
เอาชุดสีแดงนั่นก่อนใช่ไหมคะ
ก่อน ก่อนแล้วทางซ้ายเนี่ยทีหลังลดแล้ว
อ๋อหลังจากกินยาแล้ว
ไม่ใช่ค่ะหลังจากลดความอ้วนแล้ว <laughs> ใช่ค่ะลดหกเดือนแล้วก็เข้าสถาบันด้วย
ลดหกเดือน โอ้โห
นะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะเข้าสถาบัน
แล้วพรีเซนเตอร์เขาไม่ปรับเงินจะตายหรือป่านนี้ปล่อยอืดออกมาอีกแล้วน่ะ
หมดสัญญาแล้วค่ะ
เอาหมดสัญญาฉันก็เลยอ้วนเลยเอาเข้าท่าดีนะคะเออ
เออนิสัยไม่ดีเนาะ
ไม่หรอกทำไมเธอไม่ได้นิสัยการควบคุมน้ำหนักจากตอนเธอเป็นพรีเซนเตอร์หรอ
อืม ก็เอามาใช้บ้างในบางโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยแล้วก็หลังจากตอนช่วงเนี้ยมันขึ้นง่ายมากเพราะด้วยวัย
ไม่หรอกค่ะอาจารย์คิดอย่างนี้นะคะว่า
<laughs> ค่ะ
บางทีเราทำงานเหนื่อย
อืม
แล้วก็อะไรก็ยังกินไม่ได้
<laughs> แล้วงานเรามันดึก
แล้วเราก็ถามตัวเราเองว่าแล้วเราจะทำงานไปเพื่ออะไร
อ
อะไรก็กินไม่ได้ความสุขก็ไม่มีหนูคิดอย่างนี้ไหมคะ
ืม ใช่ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดพอเลขสี่มาเยือนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฮอร์โมน
อ่า
การย่อยสลาย
ใช่
มันก็กลายเป็นสะสมไปเลยใช่ไหมคะ
อืมอย่าชะล่าใจนะคะสาว
ค่ะโอเคค่ะแต่สำหรับอาจารย์ก็คิดว่าหนูยังสวยนะคะนั่งอยู่ตรงนี้หนูอาจจะถ่ายรูปแล้วดูฟุ้งอะค่ะ
ๆอืม
แต่ตัวจริงหนูไม่นะคะเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยหนูดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็หุ่นเล็กใช่ไหมคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เล็กค่ะ
เวลาถ่ายรูปจะดูพองฟุ้งค่ะนี่เป็นคนอาภัพการถ่ายภาพค่ะตัวจริงสวยใช่ไหมคะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวจริงเรา เล่ไปทั่วประเทศเลยให้ประชาชนได้เจอ
ถูกต้อง ตัวจริงเราสวยค่ะหนูขาอยากจะกลับมาถามเรื่องเก่าหนูอะค่ะมีคนเขาลือว่าหนูมีอาเสี่ยเลี้ยงอะค่ะ
ค่ะ ว่า โอ้โห
โอ้ดูไม่ดีเลยค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องมีสามีเป็นตัวเป็นตนจะมีไปทำไมก็เมื่อมันมีคนส่งให้รายเดือนอยู่หนูขาหนูคุณต้องเคลียร์เรื่องนี้นะคะ
อืม โอ้โห ช่วยเอามานั่งตรงนี้เลยค่ะว่าใครส่งน้ำเป็นรายเดือน
ใครจะไปเอามาได้มันก็อยู่ที่บ้านเธอนั่นแหละ
ไม่มีค่ะไม่มีมีคนมาจีบจริงใช่มีเป็นอาเสี่ยไหมเป็นแต่ว่ามันมันไม่ใช่อะค่ะ
อืม ทำไมล่ะคะมันไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นอาเซียจริงๆหรอคะหรือ
เขาเป็นอาเสี่ยจริงๆแต่ว่า คือ ถ้าจะเอาตรงนั้นมาเป็นส่วนในการจีบผู้หญิงหรือว่ามามาล่อหรือว่ามาอะไรมันน้ำว่ามันมันดูถูกกันเกินไปไหม
อืม
แต่ เขาอาจจะชอบเราจริงๆก็ได้แต่ว่าด้วยด้วยพอเราไปพบไปเจอไปคุยแล้วเรารู้เจตนาเขาแล้วปุ๊บน้ำมีความรู้สึกว่าคือน้ำมาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มทำงานเลยน้ำก็มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเลี้ยงน้ำเลี้ยงตัวเองได้ ถ้าคุยกันแล้วใช่ถูกใจคบ แต่พอคุยกันแล้วมันมันไม่ใช่อะค่ะเขาก็จะเป็นนักธุรกิจอีกอย่างหนึ่งไปแต่ขณะที่เราก็จะเป็นความ entertain entertain ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันมันคนละอย่างกัน
อืม คนหนึ่งอยู่ในโลกของ business
มันคนละ channel กันเลยใช่ค่ะก็เลยก็เลยเราด้วยวัยที่ต่างกันมากด้วย
เออ เขาแก่เหรอคะ
คุณพ่อค่ะเป็นเป็นรุ่นป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีนะคะไม่ค่อยวุ่นวายอะไรมากแก่แล้วเดี๋ยวมันก็นอนแล้วสบายดีไม่ต้องปรนนิบัติอะไรด้วยเอาเงินมา
อืมไม่เป็นไรเงินหาเองได้ <laughs> ก็ก็ไม่มีค่ะไม่มีเสี่ยเลี้ยงไม่ไม่เคยไม่เคยมีแล้วก็ไม่มี
ยิง เหรอคะ ค่ะหนูขอปฏิเสธใช่ไหมคะ
ปฏิเสธค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าเราเคลียร์เรื่องนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เดียนไม่อยากจะถามเลยก็คงต้องถาม
ค่ะ
บุคลิกของหนูอะดู โชะโชะโชะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่รู้หรือไงแม่เนี่ยเป็นเบี้ยนชอบผู้หญิงด้วยกันเดียนขอโทษนะคะ เดียนอยากจะตบปากจังเลยแต่มันก็คงต้องถามอะค่ะเพราะเขามีคนเขาเมาส์มาแล้วก็เขียนมาอย่างเงี้ยว่ามันสมควร
มีข่าวเยอะมากค่ะมีข่าวเยอะมากคือน้ำ
อ๋อ อะไรอ่ะ
คือน้ำบอกเลยว่าน้ำเคยมีผู้จัดการเป็นทอม
อืมอุ้ยตายเขาเลยเอาไปลือหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แล้ว ผู้จัดการคนนี้มีแฟนซึ่งน้ำมาสนิทกับแฟนเขามาก ชื่อน้องต้อม <laughs> บอกชื่อเลยแล้วผู้จัดการคนนี้ เขาเอ่อเป็นรุ่นพี่น้ำที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก แล้วก็ <clears throat> อาของเขาอากูเนี่ยทำธุรกิจที่เวียดนามนึกออกแล้วไหมคะแล้วน้ำมีชื่อเสียงที่เวียดนามอยู่บ้างเขาก็เลยเอาน้ำไปไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่เวียดนามแล้วพี่ตุ๊กไปด้วยเออชื่อพี่ตุ๊กก็เลยไปรู้จักกันก็เลยได้กลับมาเจอกันที่นั่นแล้วพอกลับมาเมืองไทยน้ำเริ่มทำลูกทุ่งนะไม่มีผู้จัดการแล้วพี่ตุ๊กยังว่างนะพี่ตุ๊กมาช่วยงานน้ำหน่อยได้ไหมเออได้สิมาช่วยน้องแค่นั้นเองจบ
อ๋อ อืม อ๋อ
แค่นั้นเองแล้วก็แต่ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วจะมีช่างแต่งหน้าคนนึงเป็นกระเทยแล้วไปด้วยกันสามคนตลอดยังเคยได้ยินว่าไปที่สนามบินนะคะกำลังจะขึ้นเครื่องพี่ตุ๊กเดินตามหลังน้ำก็เดินกับพี่กระเทยเคยได้ยินเขาพูดว่านั่นไงแฟนใหม่พาเมล่าอืมดูยังไง <laughs> นั่นมันกระเทยชัดๆคือมันเป็นไปได้น้ำเดินกับใครมันเป็นเป็นข่าวหมดเลย
มันคงเป็นไปได้ไหมคะหนูไม่มีข่าวเรื่องผู้ชายเป็นเรื่องเป็นราวมาตลอดสิบปีแล้วหนูใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นเขาก็คงคิดว่าหนูติดใจในเพศสลดแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะคือทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดเพราะว่าสิ่งที่เห็นใช่ไหมคะมันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่า
แล้วแล้วแล้วจริงแล้วจริงๆในชีวิตจริงๆเธอมีทอมมาจีบเปล่ามี มีคนจริงเหรอ
ไม่มีค่ะ จริงค่ะไม่มีไม่มีแต่น้ำมีเพื่อนเป็นทอมเยอะ
อุ้ยงะเห็นป่ะ
มีเพื่อนเป็นทอมเยอะมีเพื่อนเป็นกระเทยเยอะ
อืม
เพศที่สามน้ำมีเพื่อนเพศที่สามเยอะมาก
แล้วถ้าเกิดสมมติมีทอมมาจีบเธอเธอจะเอาป่ะ
ตอนนี้คือใครจีบมันก็ไม่เอาไงคะ
เหรอคะ
ไม่มีที่ผ่านมาก็ไม่มีคนจีบไม่มีทอมมาจีบแต่ว่า ถึงจะจีบนะก็คงมีแฟนอยู่แล้ว
โอ้หลังจากที่ตกพุ่มไม้นะคะแล้วก็แยกทางกันด้วยรสนิยมไม่ตรงกันก็น่าจะจบนะคะมีข่าวอาเซียมีข่าวทอมหนูมีข่าวแต่แบบพันอย่างนี้ทั้งนั้นเลยหนูคงต้องปล่อยข่าวดีๆออกมาบ้างถ้าหนูไม่มีเลยเนี่ยมันก็ต้องมีแต่ข่าวไม่ด
ค่ะ ค่ะ เออ แต่ข่าวดีๆก็ไม่ค่อยเป็นที่น่าติดตามเท่าไหร่ไหมคะ
ี ไม่มังคะลองหนูประกาศจะแต่งงานอีกสักทีสิคะ
อืม น่ะมันก็ไม่พ้นเรื่องเดิม ข่าวดีในที่นี้นั่นหมายถึงว่าน่าจะเป็นเรื่องของการไปทำความดีให้ใครก็ตามหรือให้ตัวเอง
เออคนไม่สนใจค่ะ
ถูกต้อง
เขาสนใจแต่พันอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาอย่างนะไปอินเดีย ไปสังเวชนียสถานไปทำบุญทำทานหรือไปอะไรเนี่ยจะไม่มีคนสนใจเลย
เอาเหรอคะ
แต่ชีวิตน้ำจะคลุกอยู่กับเรื่องนั้นเยอะมากเยอะเยอะกว่าเรื่องที่ต้องมีคู่หรือว่ามีข่าวตรงนั้นตรงนี้มีกระแสเรื่องนั้นเรื่องนี้
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด